ร็จนะเขาจะทิ้งร่องรอยความสำเร็จอยู่เสมอจริงไหมหน้าที่เราคืออะไรครับก้าวตามความสำเร็จของเขา เหนื่อยได้พักได้ อย่าหยุดอย่าถอยหลังเท่านั้นเองค่อยๆก้าว Successmore ไม่ได้กำหนดระยะเวลาความสำเร็จนี่เขาไม่ได้บอกว่าถ้าเข้ามาสามปีไม่เป็น diamond terminate ออกมีแบบนั้นไหม อดทนได้ไหมอะครับถ้าเราอดทนได้อดทนรอคอยความสำเร็จแต่อดทนแบบไหนสมัครมาปิด X แต่นอนอยู่บ้านไม่ทำแมวเลยเลย สำเร็จไหม ไม่มีทางครับสิ่งที่เราต้องทำบอกอย่างนี้ ทุกคนอยากเจอคนเก่งไหม ทุกคนอยากเจอเพชรไหม ใครต้องเก่งก่อนครับ ใครต้องเป็นเพชรก่อนครับ วันนี้ครับหน้าที่พวกเราเราจะไปหาเมล็ดพันธุ์ที่ใช่เราจะหาเมล็ดพันธุ์ที่ดีหน้าที่เราครับเราต้องเตรียมพื้นดินของเราเหมือนที่งานวายที่ ซี อี โอ ที่อาจารย์นกบอกครับเราต้องพรวนดินรอฝนจริงไหมครับเตรียมพื้นดินของเราใส่ปุ๋ยพรวนดินและวันที่เราเมล็ดพันธุ์ที่ใช่ถ้าเมล็ดพันธุ์นั้นมันมาอยู่ในที่ดินที่แปลงของเราเตรียมไว้เขาเติบโตไหม
เติบโต
แต่วันนี้ถ้าเราไปเจอเมล็ดพันธุ์ที่ใช่แต่แปลงดินเรายังไม่พร้อมเลยอ่ะสุดท้ายยังไงครับเขาจะทำไหม
ไม่
เขาจะ say yes กับเราไหมครับก็ไม่มีทาง
ไม่
วันนี้พี่ชอบคำหนึ่งนะคำหนึ่งพี่จะพูดเสมอเลยวันนี้เรา เป็นคนสำคัญของทีมหรือเปล่า พี่ทำธุรกิจนี้มานะตลอดเส้นทางพี่จะพูดเสมอเลย พี่ อยากให้ upline ฟังดีนะอยากให้ upline ภูมิใจในตัวเรา ที่มีเราเป็น downline อยากให้ upline ภูมิใจไหมครับ อยากเสียงแค่นี้เองเหรออยากให้ upline ภูมิใจที่มีเราอยู่ในทีมไหม อยากให้ downline ภูมิใจที่มีเราเป็น upline ไหม อยากให้ทีมภูมิใจที่มีเราอยู่ในทีมไหม แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองถ้าเราไม่เก่งขึ้นเรายังอยู่เหมือนเดิมจะมีใครภูมิใจกับเราไหมครับไม่มีทาง คือวันนี้สิ่งที่เราจะ